สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ หรือระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ คลิปนี้อาจจะมาช้าไปหน่อยนะคะ แต่ก็คงไม่ช้าเกินรอเนาะ เนื่องจากอีฟติดภารกิจอะไรมากมายเลย แล้วก็บวกกับถ้าใครได้ติดตามอีฟในช่อง ไอ จี นะ ก็จะรู้ว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้ว แอดมงแอดมิดกันไปนะ ก็เลยอาจจะออกมาทำดวงให้ช้านิดนึง แล้วก็ เอ่อ ยังไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของ pick a card อะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นใน ไอ จี ซะมากกว่า ก็สามารถไปติดตามอีฟได้ใน ไอ จี เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลย ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือเป็นราศีสุดท้ายเลยที่อีฟทำปิดในเดือนนี้นะคะ ไม่ให้น้อยหน้านะ เราไม่ได้เป็นแบบราศีสุดท้ายคนเดียวนะ มีวันนี้อีฟทำราศีอะไรไปบ้างอะ ตั้งแต่ธนู มังกร กุม แล้วก็มีนนี่แหละ สี่ราศีนะคะ อย่าน้อยใจไป เริ่มกันเลยที่ตัวตนของเรา เราได้ไพ่หนึ่งดาบ ขออ่านในแง่ดีก่อน แง่ดีเนี่ย ไพ่ใบนี้คือไม่ยอมแพ้นะ ไม่ว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม เป็นไพ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นมี passion มีความกระตือรือร้นสูงมาก และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ไพ่จบเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นไพ่ในลักษณะเดียวกัน ไปในทิศทางเดียวกันเนาะ คือไพ่ Nine of Swords ค่ะ มุทะลุสู้สุดใจนะ ไม่ว่าจะเรื่องรักงานเงินอะไรเงี้ย เราเต็มที่กับมันมาก แต่อีฟมองว่าในข้อเสียมันกลายเป็นไพ่ของความดื้อได้ เป็นไพ่ของความหยิ่ง มีอีโก้ในศักดิ์ศรี หรือว่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกต้องแล้ว อันเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง บางทีอ่ะเราอาจจะ มันมีเส้นกั้นบางๆอยู่กับไอ้คำว่าดื้อหยิ่งในศักดิ์ศรี มีอีโก้อะไรเงี้ยกับความเป็นตัวของตัวเองอ่ะ มัน มันบางๆอ่ะ มันกั้นอยู่นิดเดียว ซึ่งบางทีอ่ะเราเป็นเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวเนาะ เราอาจจะแบบบอกเพื่อนไปบ้างว่าเออเธออย่าลืมเตือนฉันนะ ถ้าแบบว่าฉันดูแข็งกระด้างเกินไปอะไรเงี้ยเนาะ เพราะอีเพนไพ่ของสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นทั้งสี่ถ้วยนะ อีว่าอดีตเราอะชาวมีนอะไม่พอใจอะไรก็ไม่รู้มาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ และสถานการณ์ทั่วไปในช่วงนี้ก็มีพลังงานของความไฟมาก คือจะตีกันให้ได้ หรือแบบว่า เหมือนแบบ มันไม่เป็นดั่งใจใช่ปะ เออได้ก็ไม่ต้องมาคุยกัน มันจะไม่โอเคใช่ปะ เออฉันจะไม่แก้ไข ฉันจะไม่ปรับปรุง เธอต้องเป็นฝ่ายเข้าหาฉันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความรัก ในแง่ของเพื่อนร่วมงาน หรือในแง่ของครอบครัว คือแข็งขึ้นมาเชียวเดือนนี้นะคะ ไหนจะเป็นไพ่ The Emperor อีก Emperor เนี่ยปกติก็แข็งจะตายอยู่แล้ว เป็นป้าหินลุงหินจะแย่อยู่แล้ว ดันกลับหัวด้วย นั่นแปลว่าเราไม่ฟังไม่รับไม่เอาอะไรเลยอะ คือแบบว่า ไม่เอาอะ ไม่เข้าใจว่า <laughs> ไม่ คือไม่เอาอะ ไม่เอาอีกเลยนะคะ แล้วอุปสรรคปัญหาเดือนนี้ก็เยอะเหลือเกิน แต่ปล่อยเบอร์ค่ะ นิ่งไปเลยค่ะ ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่เอา เออ เหนื่อย เหนื่อยมากใช่ไหม เหนื่อยมาก ไม่เอาแล้วค่ะ ท้อค่ะ เหนื่อยค่ะ อะไรแบบเนี้ย คือมันดูแบบ มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีไฟ เพราะเมื่อกี้เพิ่งอ่านไปว่าตัวตนของเราเนี่ยกระตือรือร้นอยากจะทำมาก แต่เหมือนเราแบบว่าเราแข็งมากเลย จะอ่านว่าฟิลยอมหักไม่ยอมงอก็ ก็เกือบจะได้นะคะ คือมันเกือบจะเป็นแบบนั้นน่ะ เออ นะ บางทีเราตีมึนไปเลยอะ กับสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เราพบเจอ แล้วก็จริงๆไพ่ในใจเราอะเป็นแปดดาบ เป็น เป็นความที่เราแสดงออกไปแบบนี้ เป็นเพราะว่าเราไม่รู้จะแสดงออกยังไงดีถึงจะโดนใจคนอื่น จริงๆมีนน่ะเป็นราศีธาตุน้ำ มันจะมีความคิดมากคิดเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแหละ แต่เราอะแค่พยายามจะ อ่า อัปเกรดตัวเอง ทำให้คนเนี่ยมองเราในเลเวลหนึ่งไม่ออกว่าจริงๆเราอะคิดมากคิดเยอะและน้อยใจเสียใจเจ็บปวดมากแค่ไหนนะ แต่อัพเลเวลสองแล้วก็ยังมองเห็นอยู่ผ่านไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอัพขนาดนั้น ถ้าเราอัพแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากนะ อันนี้ไม่ได้แซะ อันนี้แบบ แบบหยอกๆ คือพูดให้มันขำๆนะทุกคน เดี๋ยวจะมาโกรธอีว่าทำไมพูดจาไม่น่ารักเนาะนะคะ แล้วก็แนวโน้มในอนาคตเนี่ยได้สามดาบด้วยอีว่าในสิ่งที่เราทำสุดท้ายเราก็จะรู้ตัวเองว่าเราไม่ได้แฮปปี้กับการที่เรา fake เป็นคนอื่นอะ เราไม่เป็นคน เราไม่เป็นตัวเองอะนะคะ แล้วมันจะมีคนคนนึงเนี่ยแหละ หรือสองคน หรือแล้วแต่นะ ใครหลายๆคนก็ได้ ที่จะมาบอกกล่าวเราหยิบยื่นโอกาสดีๆ หรือว่าไอ้ความรู้สึกที่มันแบบจริงใจกับเราอะ หกถ้วยแปลว่าการไม่ทอดทิ้งกันก็ได้ แปลว่าการช่วยเหลือการ support ในเวลาที่เรารู้สึกไม่โอเคนะคะ ก็อยากจะขอให้เราเนี่ยเปิดใจรับฟัง คือเราอะทุกคนมันต้องมีความภาคภูมิใจว่าเราเก่งเรามีคุณค่า แต่บางครั้งเราไม่ได้สามารถจะเคยดูหนังเรื่องแบบเหมือน Last Man in the World มันชื่อเรื่องอะไรวะ เหมือนแบบประมาณว่าอยู่คนเดียวบนโลกอะ เราอยู่คนเดียวบนโลกไม่ได้ ถ้าเราอยู่คนเดียวบนโลกได้ มันก็คงแบบไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องกินข้าวกับใคร ไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กับใครไปแล้วอะ นึกออกไหม ขนาดแค่วันๆหนึ่งเงี้ย เราไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยจริงๆอะนะ หมายถึงว่ากลับมาบ้านไม่ได้คุยกับใครเลยจริงๆ เราก็รู้สึกอึมครึมแล้วหรือเปล่านะ มนุษย์การกับการเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ว่าจะ introvert หรือ extrovert ก็ตาม อีฟว่ามันต้องการใครสักคนหนึ่งที่เราจะพูดคุยหรือแบบให้เขาช่วยมาแบ่งเบาภาระความรู้สึกของเราได้บ้างอะ อืม ก็อยากให้เราแบบซอฟต์ๆลงหน่อยในบางเรื่องนะ ก็ใช้ให้มันถูกกาลเทศะแบบบางเรื่องเงี้ย งานเรื่องงานที่เราจะต้องไฟ ที่เราจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าออกโรงอันเนี้ยค่ะ อีฟก็มองว่าเราทำได้แล้วจะทำได้ดีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวลองไปขยายเรื่องงานเงินต่ออีกนิดนึงโอ้ The Sun เลยเหรอ สวยงามตามท้องเรื่อง ดีจัง แต่ใจร้อนไปหน่อยเปล่า ใช้อารมณ์มากไปนิด จริงๆ The Sun น่ะ ใครๆก็รู้ค่ะ พูด The Sun เนี่ยก็แปลว่าสดใสอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่มันมีไพ่ประกอบอื่นๆ อย่าง Queen of Cups แล้วก็ Seven of Wands ที่ว่าเราอ่ะใจร้อนไปหน่อย แล้วก็ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาไปหน่อย มันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันอย่างที่อ่านไปอ่ะ พื้นฐานนะฉันไม่ได้พอใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยนะคะ พออุปสรรคปัญหาอะไรมาในเดือนนี้เรารู้สึกแบบเรา อยากตีจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือหัวร้อนมากแล้ว ช่วงนี้อีฟแนะนำว่าให้เราไปสวนสัตว์ มันอาจจะดูเป็นคำแนะนำที่ตลกอะ ทุกคนอาจจะแบบ ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะ take time กับสัตว์เลี้ยงอาจจะทำให้เราใจเย็นลงได้ หรือแบบอย่างที่อีฟบอกไปอะ ไม่มีสัตว์เลี้ยงและเลี้ยงสัตว์ไม่ได้ลองไปแบบ แบบที่ธรรมชาติอะ ไปเล่นกับสัตว์ คาเฟ่สัตว์ สวนสัตว์อะไรแบบนี้อาจจะช่วย ช่วยเราได้นะคะ แล้วก็ talk to your angels เราน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่คุ้มครองเราอยู่ ลองสวดมนต์ภาวนานึกถึงท่านนะคะ ก็อาจจะดีขึ้น เรามีพลังของความ teaching หมายถึงว่าเราสั่งสอนคนอื่นได้ดีอะ แต่พอมันเป็นเรื่องของเราเองอะ เรากลับ adapt หรือ หรือทำ เหมือนเป็นชอบเป็นผู้ฮีลใจคนอื่น แต่พอเป็นเรื่องของเราอะ มักจะฮีลไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนใหญ่เราเนี่ยมักจะเป็นไอดอลของชาวบ้านชาวช่องเขาว่า โอ๊ยดีจังเลยใช้ชีวิตดูมีความสุข หารู้ไม่แบบภายในก็คือทุกข์ระทมเนาะ ในเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ระวังจะเจ็บป่วย ในเรื่องของการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ การปวด ปวดสรีระ <chuckles> ปวดร่างอะนะคะ ตั้งแต่หัวยันเท้าอย่างเงี้ย หรือการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของในโรคหัวใจแบบ เขาเรียกอะไรวะ โรค คือโรคหัวใจก็เป็นไปได้แต่อีฟไม่ค่อยอยากจะอ่านเรื่องโรคหัวใจเลย บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดีแบบนี้แล้วกัน ที่เกิดจากพฤติกรรมของเราเองนะคะ เรื่องการปวดหัวหน้ามืดแบบช่วงนี้จะดูเมื่อยตัว จะโดดเด่นไปที่เมื่อยตัวนะคะ คือมีอันนึงทุกคน อันเนี้ย Amazing มาก คือฉันไม่รู้นะ อันนี้พูดตรงๆ ไปเห็นใน ไอ จี มาว่าคน อีฟเป็นหนึ่งในนั้น ปวดคอบ่าไหล่มาก ปวดเนี่ย คอตรงช่วงเนี้ย ตรงเนี้ย หลังลงไปเลยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆมันเกี่ยวกับ mental health ด้วยอะ เกี่ยวกับสภาวะจิตใจด้วย ส่วนใหญ่จะเกิดในเพศหญิง และเกิดกับคนที่เป็นแม่คนนะ ที่มีความเครียดสูง หรือมีความ depressed อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำจิตใจสดใสร่าเริง มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ย เออ หายเจ็บปวดในอาการตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปใน ในเดือนนี้ แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานเนาะ ก็อย่าใจร้อนเกินไป อย่าใช้อารมณ์ อย่าหัวร้อนนะคะ เดือนเมษาแล้วรู้ว่าอากาศร้อน แต่ก็ กินไอติมนะ เผื่อมันจะช่วยขึ้น ส่วนมันอาจจะแบบเป็น เป็นคำพูดที่แบบดูตลกมากอะ แบบ กินไอติมแล้วมันจะช่วยอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แบบก็คืออยากให้ทุกคนใจเย็นลงนะคะ บอกตัวอีฟด้วยนะ ช่วงนี้ก็คือ โดนเพื่อนแซวว่าเป็นอะไร aggressive มาก แล้วก็หัวร้อนไม่น่ารัก อย่างเงี้ยนะคะ ก็พอรู้ตัวก็สลดไปนิดนึง แล้วก็พยายามจะเงียบสงบปากสงบคำ ไม่อะไรไม่อะไรพูดแล้วมันไม่ดีก็ไม่ต้องพูด อย่างเงี้ยนะ เออ ต่อมาในเรื่องความรักบ้างสำหรับคนโสดก่อนเลย สองเหรียญ สองใจเหรอ ไม่ใช่ หยอกหยอก คนมีนบอกจะไม่ทนแล้วนะอีฟ <chuckles> ไหนบอกพูดไม่ดีไม่ต้องพูด Give your relationship a chance หรอ Religious factor romantic feeling เราแอบชอบใครเปล่า เอาดีๆ เหมือน <chuckles> เหมือนอีว่าอาจจะเป็นแอบชอบใครสักคนนะคะ อาจจะมาจากที่ทำงานได้เหมือนกัน หรืออาจจะไอ้เจ้าคนคนนี้เขาอาจจะมีกำแพง หรือมีแบบอะไรบางอย่างที่เราก็เข้าถึงเขายากอยู่ แต่เราก็ไม่ได้ย่อท้อหรือยอมแพ้ เราก็เฝ้ารอคอยมองดูศึกษาเขาอยู่ คนคนนี้มีความ religious factor นั่นหมายความว่ามีความแตกต่างจากเรามาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม อะไรก็ตาม คือแม่งดูต่างจากเราไปหมดเลย แต่ว่าเราอะก็ยังมี romantic feeling ให้เขาเนาะ เออ และเราอยาก give your relationship a chance คืออยากให้ อยากลงทุนในความสัมพันธ์นี้ดู อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง แต่อีฟมองว่าสำหรับบางคนน่ะ อาจจะเป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วก็ได้ คืออาจจะเป็นทั้งคนที่เราไม่ได้ไปชอบเขา เขามาชอบเรา หรือคนเก่า หรืออะไรแบบเนี้ย ที่ยังวนเวียนอยู่ใน อยู่ในชีวิตเรา เหมือนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้โอกาสในความสัมพันธ์นั้น แต่แบบเราไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนอะ คือให้มันคลุมเครือ ให้มันแบบเป็นไปแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่เรื่องผิดศีลนะทุกคน เหมือนกับว่า อยากให้มันอยู่ในจุดที่เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันต่อไปแบบนี้ก่อนนะคะ แต่มันจะ อีฟว่ามันมีหนึ่งใน สมมุติว่าไอ้คนที่วนเวียนอยู่กับเราน่าจะมีประมาณสองคนเป็นต้นไป แต่หนึ่งในคน ในสองคนนั้นน่ะ มันจะมีคนนึงที่เรามีความรู้สึก romantic feeling พิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เดี๋ยวลองไปดูกันว่าไพ่บอกอะไรได้อีก สิบเหรียญเนาะ ไอ้คนนี้เขามีเจ้าของอยู่แล้วเปล่าเอาจริง เราไปชอบคนที่เขาแบบมีเจ้าของเปล่า หรือมีภาระพันธะอะไรอยู่แล้วนะ เจ็บ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนแบบชอบ ชอบแบบ ชอบเหลือเกินกับการเข้าไปเล่นอะไรที่มันทำให้เราต้องลุ้น ต้องตื่นเต้น ต้องมีผลต่ออารมณ์อะ เออ เดี๋ยวขยายหน่อยดิ อืม มัน <sighs> เออ สิบเหรียญ สิบดาบ เอ้ย สิบไม้อะ อีฟว่าคนเนี้ยค่ะ เขามีโอกาสที่จะเป็น soulmate เราเหมือนกัน แต่อย่างที่อ่าน เคยอ่านไปแล้วนะ ถ้าใครไม่เคยติดตามอีฟหรือฟังเนี่ยจะบอกให้ฟังว่า soulmate บางครั้งอะมันไม่ได้ต้องลงเอยด้วยการต้องเป็นแฟน หรือจะต้องแบบเป็นคู่สามีภรรยาเหมือนเขาคนเนี้ยอาจจะเป็น soulmate ที่เข้ามาทำให้เราได้เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ หรือทำให้เราต้องเจ็บปวดมากๆ และทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอะนะคะ หรือทำให้เรามีความสุขมากๆ ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ความรักมันเป็นแบบนี้นี่เอง อะไรเงี้ย แต่ไพ่เขาบอกให้ love yourself first อีฟมองว่าคนคนนี้เขาอะไม่ใช่ว่าไม่มีใจให้เรา เขารักเรา แต่อีฟว่าคำว่ารักมันไม่ตรงกันน่ะ เขาอาจจะรักเราในเชิงพี่น้อง ครอบครัว เครือญาติ เทิดทูนนิดนึง แต่เรารักเขาในเชิงชู้สาวแบบนี้หรือเปล่านะ มันก็เลยเป็นความรักที่ไม่ตรงกัน ไม่แมทกัน แต่มันคือความรักเหมือนกันนะคะ อีฟมองว่าเป็นแบบนี้ ก็ อืม ยังไงล่ะ ก็ปรับ ปรับ ลองปรับใจ ลองดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่า แต่อีฟเชื่อว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้จบแบบว่า มันไม่ได้จบเหมือนคนที่แบบว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งเราไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้คุยกัน มันจะไม่ได้ hurt ถึงขั้นแบบว่าเจอหน้าไม่ได้อะไรแบบนี้ มัน เราจะได้อะไรกลับไปด้วยซ้ำอะนะคะ แต่ขั้นแรกเนี่ยเราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน บางทีการให้คนอื่นมากเกินไปแล้วเราลืมให้ตัวเองอะ มันก็ไม่ได้เรียกว่าความรักนึกออกปะ เออ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวโสด ชาวคนโสดของลัคนาราศีมีนนะคะ ไปต่อที่คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะกัน เอ้าลืม ขอโทษ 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 เก็บไม่หมด เก็บไม่หมด ขอโทษ ขอโทษ เมื่อกี้ไพ่สิบเหรียญออกมานะ บางคนมาบอกโห ไพ่กำลังดีเลย เซ็งเลย เก็บไปได้ไง แสดงว่ายังไม่ใช่ไพ่ของเรา สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อีบอกตรงว่า เออ มันเป็นความรักที่ดูจะเข้ากันยากเหลือเกินนะคะ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูง หรือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก Queen of Swords เนี่ย Unrequited Love นะคะ คือเราอะ จริงๆ point นะ เราอะอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันมากๆเลย แต่บางทีอะ มัน เข้าใจวิธีการไหม มัน มันสื่อแล้วมันไม่ตรงกันน่ะ เราอยากแสดงออกแบบนี้เพื่อให้เขารู้สึกสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่เขารับไปจากเรา เขารู้สึกว่ามันไม่โอเค มันไม่แมท เขาไม่ได้อยากได้วิธีการนี้แบบนี้ค่ะ แต่เราอะปรารถนาดีแล้วหวังดีต่อกันนะเนี่ยมี calling in your soulmate ด้วย อีว่ามัน คล้ายๆกับคนโสดนะ เหมือนกับว่า จริงๆคนเนี้ยเขาอาจจะเป็น soulmate ของเรา แล้วมันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราเพื่อให้เราได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ คืออีว่าเดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่ามันจะไม่ไหว เอาเข้าจริงๆอ่ะ เราจะตัดใจที่จะจบกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆนะคะ เราอาจจะอยู่หรือรักกันในเชิง เอ่อ เพื่อนพี่น้องคนรู้จักนะ แต่ในเชิงชู้สาวอีว่ามันอาจจะแล้วแต่นะ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่ามัน toxic มากๆเนี่ย อาจจะ อืม จบความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวลงไปนะคะ แบบไม่เอาแล้วปรับใจเป็นเพื่อนก็ได้วะ อะไรงี้ อา เมื่อเรา forgive and learning นะคะ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากความสัมพันธ์เนี้ยกับคนคนเนี้ยนะคะ เราจะรู้สึกปลดปล่อยเป็นอิสระมากขึ้นบางทีนะ ตอนที่จีบกันกับคนเนี้ย เราอาจจะไม่ได้รู้จักนิสัยหรือธาตุแท้อะไรของเขาเลย แต่เมื่อเราปล่อย เรา เราแบบ ให้สถานะของความเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย มันทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น มันทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วมันอาจจะมีโอกาส romantic feeling มันอาจจะก่อกำเนิดเกิดใหม่ ทำให้เราได้เปิดใจและศึกษากันได้แบบ เหมือนกับว่า กันแบบศึกษากันได้ถ่องแท้มากยิ่งขึ้นอะนึกออกปะเป็นประมาณนี้บางคนอาจจะเริ่มจีบกันแบบชัดเจนไปเลยแล้วอีฟรู้สึกว่ามันออกแนวแบบ ไม่สนิทใจกันอะแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันไปเนี่ยอีฟว่าอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสที่ในวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรจะเกิดขึ้นอาจจะ ความรู้สึกดีๆเนี้ยมันยังคงอยู่กับเราต่อไปอะเออนะคะไพ่บอกประมาณเนี้ยอีฟก็ขออวยพรให้กับ เอ่อคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะตรงนี้ด้วยเนาะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันฝืนจริงตรงเนี้ยเราก็พักเบรกก่อนจำได้ไหมว่าเอ่อไพ่ของเราในเดือนนี้มันเป็นไพ่ของคนที่ตัดสินใจแบบแน่วแน่ด้วยนะคะอีก็มองว่าเราสามารถที่จะตัดสินใจแล้วก็คิดเป็นแหละว่าสิ่งไหนที่เราควรจะเลือกควรจะทำนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะสถานะสุดท้ายแล้วคนมีแฟน โอ้ อีฟังช่องของ เอ่อวีรดา Angel Base เนาะอีชอบฟังของเขามากเสียงเขาเพราะมากเลยเวลาออกเสียงภาษาอังกฤษนะทุกคนเวลาเขาบอกว่าไพ่สี่ สี่ไม้เนี่ยจะเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นไพ่โค้ดของ Angels นะคือชอบคำนี้มากเลยอะรู้สึกแบบมันเป็นโค้ดแบบว้าวสิ่งพิเศษนะคะแล้วมันก็ดูจะดีจริงๆอะนะ อืม ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปว่าเห็นเดทกับสิบ ดาบนะคะ คืออีฟว่าจริงๆแล้วอะคนในกลุ่มเนี้ยอาจจะถึงขั้นแต่งงานมีลูกกันแล้วด้วยซ้ำหรือว่ามีสถานะแฟนแบบค่อนข้างชัดเจนนะคะเอ่อไอ้เดทกับไอ้สิบดาบเนี่ย อีฟว่าใครที่มีปัญหาอะไรอยู่เนี่ยมันถึงจุดจบแล้วจุดจบไม่ใช่ไม่ใช่เลิกกันแต่จุดจบก็คือการเคลียร์กันได้หรือการปรับใจเข้ากันได้เราจะ forgive and learning คือมีการ ปรับใจจูนเข้าหากันนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปฮันนีมูนกันเนี่ยแหละไปฮันนีมูนแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมันก็ทำให้เราดีขึ้น romantic feeling take time ด้วยกันน่ะมันจะดีขึ้นคือยังไงยังไงเราก็เป็นคู่กันนะคะคือเหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ยบางคนเนาะมันอยู่ในจุดที่อิ่มตัวแล้วอะนะคะมันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือมีสิ่งอะไรที่เร้าใจเราเนี่ยพอเราไปใช้เวลาร่วมกันเนี่ยไอ้ความรู้สึกดีๆวันๆความหวานมันก็จะกลับมามันก็ทำให้เราเนี่ยยังคงประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้นะเอาเป็นว่าปัญหาอะไรที่เคยคาราคาซังมารู้สึกไม่ดีเนี่ยมันได้จบลงแล้วนะคะเราปรับตัวปรับใจปรับความเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นหรือบางคนเนี่ยสถานะอย่างบางคนนะอาจจะเป็นแฟนกันอยู่แล้วสถานะตรงนี้มันจบลงไปไปสู่การเป็นสามีภรรยาคือการตั้งครรภ์มีบุตรข่าวดีแบบนี้เลยก็ได้นะคะจบและไอ้ความเป็นฟงเป็นแฟนเนี่ยนะเป็นสามีภรรยากันเลยจดทะเบียนสมรสกันเลยแบบนี้ก็ได้นะคะมันเหมือนมี จบจากสถานะหนึ่งไปสู่สถานะหนึ่งอะ เออ นะ อีฟมองว่าเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน ยังไงก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ จริงๆมันก็มีเท่านี้ก็ขออวยพรให้กับคนมีคู่เนาะ ว่าถ้าใครยังแบบกำลังอยู่ในกระบวนการการคุยหรือขั้นตอนการปรับใจกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ forgive and learning เนาะ รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะทำให้ความรักครั้งนี้ยืดยาวต่อไปนะคะ ก็โชคดีแล้วกัน อย่าลืมติดตามอีฟได้ที่ ไอ จี star guidance dot tarot นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Guidance Tarot ของอีฟด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ